บ่สะใจปานใด ทำแบบนี้แหละ ของตอนหน่อยนะ แซ่บๆด้วยครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องครับอ้ายแหบแซ่บมั่วมาแล้วครับผม มื้อนี้อ้ายแหบก็สิพาพี่พาน้องมากิน ต้มหมูสามชั้นพี่น้อง เบิ่งนี่ รอดต้มหมูสามชั้นครับ รับรองว่า นุบนิบนุบนิบในปากแน่นอนครับ แล้วก็สิบ่หยาบแน่นอนครับ ต้มมันก็สิบ่คืออย่างนี้พี่น้อง รับรองว่าแซ่บมั่วแน่นอน สูตรอ้ายแหบ ต้มเฮาก็ ต้มใส่ หัวสิงไค แล้วก็ ใบมะกรูดนี่หยังเครื่องเทศเฮาธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ปรุงเล็กน้อยได้น้ำซุปมาพร้อมมีน้ำซุปมาพร้อมพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญก็ มีแจ่วแซ่บมั่ว แจ่วเปรี้ยวหวานสูตรอ้ายแหบเบิ่งพี่น้องเห็นไหมครับ รับรองว่า แซ่บมั่วแน่นอนครับ เอา ก่อนจะไปแซ่บมั่วกับอ้ายแหบกะฝากพี่ฝากน้องไว้ให้เก่าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แหบเด้อพี่น้องเด้อ ผักกับมื้อนี้เขาก็มีหลากหลายครับสวนหนึ่งพุ่นละ เน้นๆกับมีผักสลัดนี่แหละมื้อนี้จะเอามาห่อ ต้มหมูสามชั้นพี่น้อง แบบคือยังจิ้มซีฟู้ดเลยนะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บมั่วแน่นอน อื่นๆก็สิมีผัก บักเขือครับ แล้วก็บักแตง แล้วก็มะระขี้นกครับ เอาคือเก่าแหละครับกับอ้ายแหบ เบ้าหลายมันสิอิ่มก่อนพี่น้อง จัดเลยครับมา แซ่บมั่วนะไปแหบได้พี่น้องนะ จัดรวด แล้วก็มีข้าวเหนียวใหม่ๆคือเก่าครับพี่น้องหนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆ นี่ครับ ว้า ไอ้ตัวนี้เก่าครับ มันเหี่ยสนิทเนาะ มาเด้อแซ่บๆนะพี่น้อง แซ่บๆได้ไหมครับเกี่ยวกับวางไว้นี่แหละเห็นมั้ยเนาะ ซอยกันสดๆไปเลยครับ ปวด เบิ่งนะพี่น้องเด้อปวด หมูสามชั้น เดี๋ยวไว้นี่มัน ทำนี่เนาะ ซอยกันสดๆไปเลยเฮา ตอนนี้เลยเนาะพี่น้อง ตอนไหนมันจะพวกเขาเครื่อง เนี่ย โอ้ย มีดเขาดีครับ มาเด้อแซ่บๆน้ำไม่แหบครับ ตอนนี้ก็ สิประมาณ3 โมงครับพอๆกับไอ้แหบยังมาเสาร์คือเก่าครับ ช่วงนี้เขากะ ธรรมดาครับ จัดตอนแบบซุปเปอร์ซุปเปอร์แล้วครับ <coughs> คำแรกอะ ตอนนี้เย่จังไรเห็นป่ะพี่น้อง ชิมด้วยเนาะ สุดยอดดีพี่น้อง เก็บมาละกิโล ส่วนน้ำซุปลองมือกันพี่น้อง นัวครับน้ำซุป สดคำเดียวเงี้ยแตกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำขาวจำจังเลยพี่น้อง บ่สะใจปานใด ทำแบบนี้แหละ ตอนไหนนะ แซ่บด้วยครับ มันจิบ่ยากอย่างที่พี่น้องต้ม ดึบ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  มาครับ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยเข้าไปเฮา รับรองว่าแซ่บบัวแน่นอน สำหรับพี่น้อง ลองไข่เขาบุยบ้าง แก้วเขาท่าแบบนี้สามรสพี่น้อง คักดีสูตรแบบมั่วๆของอ้ายแหบนี่ละ ลองห่อบังกันนะพี่น้อง ห่อก็เป็นสาร มันก็จะกินยากเนี่ยจังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา บายมึงเลย มันละกันเข้าไป นุ่มดีครับพี่น้อง เอากันดีดี เผ็ดเผ็ดกับห่อน เขาห้า เสียงรบกวนอ้ายแหบกะประทานอภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ บ่ได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ยากครับ เขากะมา มีโอกาสสิเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บมั่วแน่นอน พี่น้องเอ้ย แต่ผมบ่เกี่ยว ลองห่อเบิ่งกันพี่น้อง ห่อผักสลัด นี่ก็แปดซานี่ด้วย มุงกับคำนี้เลย ว้า ซอยก่อนนะ ซอยแบบตอน4คูณ4คือเก่าแหละพี่น้องจัดไป โอ้ย นุ่มคักพี่น้องเพราะว่าต้มจนเปื่อยนะ ต้มไปเปื่อย ยำนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบนี้โอ้ย มันตอนหมูแล้วพี่น้องเอ้ย จำเบะเอาไว้แล้วแก้ว มากินลูก จำแจ่วผม เด็ดครับ สดน้ำนัวๆไป เฮ้ยตอนหมูพี่น้องเลย อันนี้ไม่อยากมาก สุดไอ้แหบมันเสียบหมวยแล้ว โอ้ยเผ็ดครับพี่น้องเลย บักพริกยังมาเผ็ดอะ พี่น้องตอนนี้ เนี่ยเขาเอิ้นมันของแท้ มันสามชั้นของแท้ แกมมาลากินลูกไปแล้ว แต่ว่าบ่เชื่อ ไอ้เห็บเนี่ยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ต้มหมูสามชั้น เด็ดก็ย่างอีกพี่น้อง เข้ากันเซ้ย ถ้ากินต้มหมูสามชั้นเนี่ย ผักสลัดเนี่ย ขาดไปพี่น้อง เนี่ยหัวล้านได้แหบออกเลย เปรี้ยวๆหวานๆมันนุ่มๆดึบๆมันเข้ากันครับอีหลีพี่น้อง มองเข้าไปก็ละ โอ้ หมูยังบ่ตายป่ะพี่น้องตอนสุดท้ายแฟนสวยด้วยนี่ โอ้ย หมูยังบ่ตายไปเต้นลุงเกียง เอ้า เสียบหมูเขาก็ จิ้มลงไปเขา มุมกับปากกับบดอย่างเดียว น้ำนะ โอ้ เรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งมั่ว คือเก่าอะไรแหบ เอา ในการ สำหรับคลิปนี้ก็ อ้ายแหบกับฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าได้พี่น้องเด้อ มักกะไลค์ใช่กะแชร์ถูกใจกะกดติดตามที่สำคัญ ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากอ้ายแหบ เอา คลิปนี้ก็ แซ่บมั่วให้เราพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ